ถ้าหวังพระนิพพานจะทำยังไงองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าทรงอารมณ์อากินจัญญายตนะฌานไว้เป็นปกติแล้วในที่สุดท่านจะถึงพระนิพพานเองเป็นของไม่ยากนักสำหรับอารมณ์อากินจัญญายตนะฌานนี่เขามีความรู้สึกอย่างนี้คือมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนทั้งหมดเกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดสัตว์ทุกประเภททุกตัวตนเกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเหลือวัตถุธาตุต่างๆมีขึ้นมาแล้วก็พังหมดในที่สุดอายุของมันรวมความว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นที่เกาะเราจะหวังคนเป็นที่เกาะคนก็ตายอย่าหวังสัตว์ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาสัตว์ก็ตายอย่าหวังวัตถุธาตุใดๆให้เป็นที่อาศัยตลอดกาลตลอดสมัยก็ไม่ได้มันก็พังแล้วในที่สุดร่างกายของเราเองมันก็พังเช่นเดียวกันฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมจึงบอกว่าอย่าเกาะอะไรทั้งหมด